ฮะ เอาอะไรคะ
ป้า
ไหน
ป้า
อะไรคะ ไหนอะ
ป้า
เออ มือสกปรกอย่าไปจับนะคะ เออสกปรกเอาเช็ดเอาเช็ดออกไอ้ติงติ๊งติงติง <laughs> เต้นท่าอะไรอะเจาะจึงเจาะจึงจึงเจาะ <laughs> เต้นท่าอะไรอะฮะ เต้นท่าอะไรคะโอ้เต้นท่าอะไรล่ะลูกฮะไหนเต้นให้ดูหน่อยสิเต้นให้ดูหน่อยค่ะไหนโต๊ะตึมโปะปุ่มปุ่มเร็ว เจาะปุ่มเร็วเร็วบนอ่ะโอ้เจ้าสิรอไปฉันนะลูกน้องไม่ไปไม่ไปนะคะมามามาเออยายเด็ดตำลึงอยู่ มามาค่ะมา อย่าแมวหมากัดนะ เดี๋ยวหมากัดนะเออมามาไม่มาลูก ไม่ได้ซื้ออะไรให้หมาเลยวันเนี้ย นั่งดูทำอะไรน่ะฮะ จ้า จ้ายายเด็ดตำลึงลูก ยายตำลึง เต้นหน่อยเลยเต้นให้ยายดูหน่อยเลยเลยเออเออตายตายตายเออกลัวกลัว อะไรกลัวยายทำไมอะไป สาวน้อยทำอะไรคะฮะ จ้า
เอาดากดากเฮ็ดเล็ก
เอาเต้นยังไง
เฮ็ดเล็ก
เอาเต้นยังไงเจ้าโปะโปะเอาเร็ว
เฮ็ดดีกันอ่ะเจ้าดีเจ้า
อ่ะ เอาเต้นยังไง
เจ้าดีเจ้า
<laughs> ลิงหน่อยไหม <laughs> เออลิงหน่อยไหม